ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีเพลงประกอบค่อนข้างเยอะ แล้วยังมีอีก2เพลงด้วย
ครับ อ่าครับ
หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเพลงที่ไบรท์เป็นคนร้องด้วย
ใช
อุ้ยใช่หรือเปล่า
่
ใช่ไหม ซึ่งวันนี้ก็ spoil ได้ด้วยถูกไหม
ที่แรกเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ที่แรกไหมเฮ้ยไบรท์ต้องร้องแล้ว มาถึงที่แฟนๆเพียบเลย
มันยังร้องไม่ได้ขนาดนั้นแต่เอาไปว่ามีคำเป็น keyword เดียวกัน
อ่ะ
แล้วกัน
แล้วเราใส่ทำนองด้วยได้ไหม
ทำนองน่าจะยังไม่ได้
ยังไม่ได้อะ
ใช่
อะไรได้เอามาให้หมดเลย
ให้ผมตบมือให้จังหวะไหม
เออ มานิดนึงเร็ว
เดี๋ยวพี่จะลืมจังหวะเอานะน้อง
<laughs>
<laughs> ก็จะขึ้นว่า ถ้าเธอคือคนของฉัน และฉันคือคนของเธออันนี้ไม่ใส่ทำนองเอาแบบว่าเป็น เนื้อในนั้น เพราะว่ายังไม่สามารถพูดอะไรเยอะได้เดี๋ยวผมจะโดนดุนะครับ
โอ้ยโอเค
ประมาณนั้น
เอาเป็นว่านี่คือเป็นเนื้อท่อนหนึ่งที่จะอยู่ในเพลงนี้แล้วบอกที่นี่เป็นที่แรกเลย
อยู่ในเพลง ถูกต้องครับ
น่ารักมากๆนะคะ